สวัสดีค่ะพี่น้อง วันนี้พาพี่น้องเขาเล่าเขาป่าอีกแล้วพี่น้องพาหาอยู่หากินเนาะค่ะ มื้อนี้มาอำเภอธวัชบุรีค่ะพี่น้องมาหาเก็บเห็ด จะสิลงคลิปอิหยังนะพี่น้องเนาะหาอยู่หากิน <laughs> บ่มีเวลาจะสิไปถ่ายอิหยังอยู่เฮือนอยู่ซ่านก็ได้บ่มีคลิปสิถ่าย มื้อนี้เพิ่นชวนมาหาเห็ดเพราะว่าเมื่อวานเพิ่นไปหามาหาเห็ดเพิ่นได้เห็ดผึ้งหลายพี่น้องนี่ก็เลยมาหาจักสิหมานบ่หมานดอกค่ะพี่น้อง ฮ้อนหอนคนกันหลายๆซะแล้วค่ะ ฝากพ่อแม่พี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังแรงใจให้นี่เด้อพี่น้องเด้อ จักสิหมานบ่หมานเนาะพี่น้องเนาะมาหา <laughs> วันนี้มากันสามคนขี่มอไซค์มาอำเภอธวัช มาตื่นมาชมน้ำกันพี่น้องพ่อได้แกงเอาแล้วเนาะค่ะ <laughs> เฮ็ดหายาก <laughs> พาพี่น้องไปเบิ่งน้ำกันค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง พี่น้องหาอยู่หากินหาเฮ็ดอีกแล้วค่ะพี่น้องขอป้า พี่น้อง เห็ดเพิงดอกแรก หาว่าได้สักพักกว่าค่ะพี่น้องเอ้ยไปบ่ได้กดทายเนาะ ดอกแรกพี่น้องมึงเห็ดเพิงหางนกยูง มันหมานค่ะ ขาบักยาวเลย ตาคนไหนจังได้พี่น้องมึงเนี่ย เออพี่น้องเนี่ย ขายาวคัก ฝากพ่อแม่พี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังแรงใจให้เด้อพี่น้องเด้อ พาพี่น้องหาอยู่หากินอีกแล้วมื้อนี้ หาเฮ็ดหาน้ำกันเรื่อยๆนะพี่น้องเนาะ พี่น้องดอกหนึงค่ะ นี่แต่เห็ดเผิงออกค่ะพี่น้องเพิ่นมาเก็บเมื่อวานเพิ่นได้แต่เห็ดเผิงเจ้าของก็เลยมาเบิง จักสิมานบ่มานดอกพี่น้องเอ้ย หาไปเรื่อยๆนะพี่น้องเนาะพอได้กิน โอ้พี่น้องพอเห็ดละโงกดอกหนึง เห็ดละโงกขาวดอกหนึงพี่น้องเอ้ย มันก็ออกเป็นหมู่เนาะพี่น้องเนาะ อ้าวนี่ค่ะ หาไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ย คนหลายหลายเมื่อวานเพิ่นเก็บเพิ่นได้หลายก็เลย มา เจ้าของสิได้น้ำเพิ่นระบุ ได้แกงระบุพี่น้องวันนี้ ลุ้นน้ำกันเนาะค่ะ นี่พี่น้อง เพิ่งหวานหน่อย ดอกเดียว โอ้ พี่น้อง เห็ดเผิงขาวน้ำยุ่งค่ะพี่น้องกำลังออกดอกน้อยๆงามๆโอ้ยขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ก็สิพอแล้วคนหมานกับหมานเนาะพี่น้องเนาะ หาต่อพี่น้องเอ้ย ดอกนึงค่ะ เห็ดเผิ้งขานกยูงพี่น้องกำลังออก ดอกน้อยๆ พี่น้อง ดอก หาเรื่อยๆค่ะ หาเคลียร์ไปเรื่อยๆนะพี่น้องเนาะ คนมาหาหลายหลายพี่น้อง บางคนก็หมาน บางคนก็บ่หมานเนาะค่ะ เจ้าของยังสิหมานบอกดอกพี่น้องเอ้ย เพิ่นมาก็มาพ่อได้อยู่ได้กิน พ่อบ่ได้ซื้อเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ เอาหมุน มาหมุนนำกันเด้อค่ะ เห็ดเผิ้งดอกหนึ่ง เห็ดเผิ้งน้อย เห็ดเผิ้งหวาน ดอกนี้จะดอกน้อยๆพี่น้อง เห็ดตื้มกันไปพี่น้องเอ้ย พี่น้อง อีพอดอกหนึ่งค่ะ พอสิพอแต่ละดอก เห็ดเผิ้ง มันจะเห็ดเผิ้งออกค่ะช่วงนี้ โอ้ มื้อนี้บ่ค่อยหมานดอกพี่น้อง บ่ค่อยพ้อเห็ด เผิ้งหวานค่ะพี่น้อง โอ้ย พี่น้อง เมื่อย บ่ไหวแล้วค่ะ เมื่อย บ่ได้มาหาเห็ดโดน วันนี้สร้างมาพี่น้อง เมื่อย หาบ่ไหวบ่หมานดอกพี่น้อง เขาเจ้าจังได้หลาย เจ้าของได้แกงหน่อยนึงพี่น้อง บางดอกก็ถ่าย บางดอกก็บ่ได้ถ่าย เห็ดเผิ้งกำลังออกค่ะ บ่หมานดอกค่ะพี่น้อง ฝากพ่อแม่พี่น้องกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งเป็นกำลังแรงใจให้เด้อพี่น้อง บางดอกก็ได้ถ่าย บางดอกก็บ่ได้ถ่ายพี่น้อง เมื่อย <laughs> เมื่อยถือกิมบอน เมื่อยหา <laughs> เฮ้ย <laughs> ยูทูบเบอร์เมื่อยบ่ไหว โดนสร้างมาหาเทื่อ โดนเว้นระยะหาเห็ดไปโดนพี่น้องเมื่อยเลย <laughs> จังมาหาใหม่นะพี่น้องเนาะ เห็ดกำลังออกดอกน้อยออกหลายอยู่ค่ะ เห็ดเผิ้งจักสิทันเพิ่นบ่ทันเพิ่น ของในแกงหน่อยนึงพี่น้องเอ้ย บ่หมานดอกค่ะมื้อนี้ พี่น้อง เพิ่นได้หลายหลาย เพิ่นหาซอยกันสองคน เพิ่นพ้อเห็ดดีดี เจ้าของก็บ่พ้อ ฝากพ่อแม่พี่น้องกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งเป็นกำลังแรงใจให้เด้อพี่น้องเด้อ กราบขอบพระคุณทุกกำลังใจ ทุกไลค์ ทุกแชร์ ทุกคอมเมนต์ ทุกการติดตามค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่เนาะค่ะ สวัสดีค่ะ เมื่อยพี่น้องก็สิกลับฮอดบ้านที่นี่อีก แกว่าไกลค่ะ มาอำเภอธวัชนะพี่น้อง มันอยู่ไกล เจ้าของพุ่นละ 10 กว่าโลพุ่นละพี่น้อง ก็สิขี่รถมอไซค์กลับบ้าน <laughs> บ่ไหวมานั่งถ่าเขาเจ้าอยู่รถ <laughs> อยู่กลางป่า มื้อหน้าพุ่นน้องจังมาหาใหม่เนาะค่ะ มื้อนี้ค่ำแล้วพี่น้องเอ้ย แกงหน่อยหนึงพ่อแกงให้ยายขันทอง มีแต่เห็ดเผิงค่ะส่วนหนักเลยแต่เห็ดเผิงเลยค่ะคลิปหน้าพบกันใหม่เนาะค่ะ สวัสดีค่ะ <laughs> บ๊ายบายพี่น้องคลิปสั้นๆนะคะมัน เมื่อยนะพี่น้องบ่ค่อยได้ถ่ายเห็ด